สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนทำไมจะต้องแหกปากตะโกนเสียงดังตลอดเวลา มันเป็นสไตล์พี่ ตอนนี้นะคะกำลังจะไปเซาชิงช้า ไม่ได้ไปเล่นชิงช้านะจ๊ะ คือตอนนี้ก็จะไปดูพระพุทธรูปเห็นหน้าตาอย่างนี้ฉันก็เข้าวัดได้นึกออกเปล่าก็คือจะไปซื้อจะไม่ใช่จะไปซื้อไปดูพระพุทธรูปเพราะว่าเราอยากจะซื้อ ยังไงเรียกว่าบูชาเนาะไปที่วัดเพราะใกล้จะวันเกิดพี่เค้กแล้ว แล้วตอนนี้ก็เจอแต่เรื่องที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าเข้าวัดทำบุญบ้างดีกว่าเนาะ แล้วช่วงนี้นะคะคำถามใน Facebook ใน Inbox Everything เยอะมาก แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปตอบเท่าไหร่แต่อ่านนะ ดูทุกอันนะ รู้เปล่า อย่าเพิ่งน้อยใจ ก็เลยจะมาตอบในคลิปนี้เอาแล้วกันเนาะกับคำถามยอดฮิตมาก เข้าใจปะ ชิคกี้พายเยอะๆแบบนี้คือมา
เรื่องนม
เรื่องนมเฮ้ยทำไมไม่ต้องพูดเหนือ
เรื่องนม
เรื่องนม นมทำไม
นมทำที่ไหนกี่ซีซี
นมทำที่มอเทพประตูน้ำนะคะทำมา 450 ซีซี แต่ขอบอกเทคนิคไว้นิดนึงว่าจะทำอะไรปรึกษาคุณหมอถามคุณหมอเพราะแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะใส่แค่ 400 บางคนอาจจะใส่ 380 ก็พอแล้วดูว่าเราทำไปเพื่ออะไรใส่ไปเพื่ออะไรนะคะ อย่าแบบ 400 ต้อง 450 แบบพี่ชีเค้กเท่านั้นในขณะที่คุณมีนมอยู่แล้ว มึงจะมานมเท่านี้แหละอะเดียแต่พี่เค้กในขณะที่มีแค่หัวนมนึกออกปะ450 มันก็เลยโอเคยังพอดีกับเต้าแล้วดูโอเคสวยงามนะ
จมูก
ค่ะ
พี่ซีเคฉีดผิวหรือเปล่า
พี่ชีเค้กไม่ได้ฉีดผิวนะคะ แต่พี่ชีเค้กก็ไม่รู้ว่าการฉีดผิวเนี่ยมันปลอดภัย 100% หรือเปล่านะ แต่ว่าพี่เค้กอะไม่ได้ฉีดนะ ตอนนี้ไม่ได้ฉีดเลยไม่ แต่ตอนเด็กๆเมื่อนานแล้วอะ4 ปี 3-4 ปีที่แล้วอะเคยฉีดแล้วมันขาวนะขาวอยู่3 วันเท่านั้นแหละ หลังจากนั้นไปทำงาน outdoor กลับมาดำกว่าเดิม 3 เท่า เป็นไงล่ะคะ คราวนี้ต้องฟื้นฟูตัวเองครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ แนะนำให้ขยันเยอะๆหนูจะขาว ทาครีม ขัดผิว กินคอลลาเจน เลิศ
พี่ซีเคทำจมูกที่ไหน
ทำจมูกที่คุณหมอประดิษฐ์นะคะ MD คลินิกนะคะ ทั้งตัดปีก ทั้งแก้จมูก ทุกสิ่ง ทำที่เขาหมดเลย เพราะว่าเขาทำแล้วเลิศ ก็เลยทำที่เขา
อ่ะแล้วก็เรื่องครีมเซ็กซี่วิท ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมเพราะหนูเป็นคนผิวแพ้ง่ายมาก
เอาจริงๆพี่เคเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากๆ เอาแค่เห็นไหมบางคนบอกพี่เคทำไมวันนี้ผดขึ้นอ่ะทำไมก็กูแพ้ง่ายไงแพ้เหงื่อตัวเอง แต่ฉันก็ยังใช้ครีมเซ็กซี่วิทได้ ฉะนั้นพี่ขอสรุปเลยตรงนี้นะคะ เนื่องจากที่เป็นคุณครูว่า 98% ใช้ได้ พี่เมี่ยงก็ใช้ได้ พี่เคก็ใช้ได้ หนูก็ลองใช้ดู
อ่ะคำถามต่อไปทำไมพี่ซีเค้กลองแก้มย่นย่น
แหม่ช่างสังเกตกันเหลือเกิน โอ้โห ยังไงเนี่ยล่องแก้มกูยังมองเห็นเลย เก่งจริง อยากรู้มากเลยว่าคนถามชาติที่แล้วเกิดเป็นโคนันบ้าง <laughs> อยากรู้ากแต่ไม่เป็นไรพี่ซีเค้กยินดีตอบนะคะทุกความสุขความงามทุกสิ่งเป็นจริงด้วยซิงเกิลไม่เกี่ยวบอกว่าเฮ้ยไร้สาระก็คือพี่เค้กเคยทำรักยิ้มมาครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้รักยิ้มมันหลุดแล้วมันก็เลยกลายเป็นร่องแก้มไปในที่สุดเข้าใจป่ะแล้วก็ทีนี้เวลาใครที่จะไปทำรักยิ้มหรืออะไรเงี้ยมาถามพี่เค้กหลายคนมากว่าทำแล้วอ่ะมันทำรักยิ้มหนูจะโอเคไหมคะหนูจะอะไรไหมคะพี่เค้กบอกเลยว่ามันโอเคมันสวยแต่หนูศึกษาหมอให้ดีๆนะลูกเพราะว่าถ้าเกิดทำมาแล้วไม่โอเคมันก็จะเป็นร่องแก้มแบบพี่แล้วก็จะมีโคนันมาสืบเจอนะว่านางมีร่องแก้มรู้เรื่องเปล่า
อ่ะอันนี้ไม่ใช่คำถามนะอันนี้บอกว่าพี่ซีเคเป็นสิวผดเยอะจังดูแลตัวเองด้วยนะคะแบบรองพื้นเอาไม่อยู่แล้วแรง
ค่ะขอบคุณสำหรับความห่วงใยนะคะแต่อยากจะบอกว่า
ห่วงใยหรือเปล่า
<laughs> เนี่ยถ้าเกิดไม่ดูแลนะกูขึ้นผุดปุดเป็นโจ๊กเดือดยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าถ้าใครที่ตามพี่เค้กจะรู้ว่าเมื่อก่อนอะเป็นขนาดไหนเป็นถึงขั้นแบบไม่มีพื้นที่ว่างอยู่บนใบหน้าแล้วคือสิวผดเนี่ยมันเกิดจากการที่อากาศร้อนพี่เค้กจะแพ้เหงื่อตัวเองพอออกไปเจออากาศร้อนๆปุ๊บมันก็จะขึ้นพอมันขึ้นปุ๊บเอาแล้วเอาแล้วงานเข้าพอเจออากาศเย็นๆหน่อยเดี๋ยวมันก็จะผุ
ก็จะยุบ
บลงไปซึ่งเราก็เข้าใจแหละว่าหลายๆคนห่วงใยเนาะเราก็ขอบคุณมากๆก็นี่พี่เค้กแนะนำว่าให้ไปดูคลิปพี่เก่าๆว่า
ให้ไปเปิด YouTube เลย ใน YouTube ก็ได้
พี่เค้กเป็นยังไงสมัยก่อนโจ๊กเดือดขนาดไหนบางคนอาจจะได้เป็นสิวอาจจะได้มีกำลังใจมากขึ้นว่ามันจะต้องหายเพราะขนาดพี่ยังหายได้พี่เป็นคนที่เรียกว่าหนังหน้านี่โอ้โห
เออ
ยิ่งกว่าตีนกบก็คือแบบยังหายได้อะแล้วทำไมน้องๆจะหายไม่ได้หลายๆคนจะหายไม่ได้พี่ป้านาจะหายไม่ได้เชื่อพี่ไม่ว่าจะเป็นสิวอะไรเพราะว่ามีคนส่งรีวิวมาให้เยอะมากว่าแบบเคยเป็นสิวอะใช้นู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่หายแต่ว่าพอมาเจออันนี้ก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่เค้กก็รู้สึกดีใจมากฉะนั้นถ้าอยากมีกำลังใจแนะนำให้ไปดูคลิปเก่าๆของพี่เค้กว่าหน้าเนี่ยมันเป็นโจ๊กเดือดขนาดไหน
พี่ซีเค้กเป็นผู้หญิงหรือเปล่าคะ
<laughs> คำถามนี้จะโกรธหรือจะเกลียดหรือจะตบกันดีเอาอย่างเงี้ย ดูเสียง ดูกระเดือก
มี
มี <laughs> เอาจริงๆเป็นผู้หญิงแต่กำเนิดแต่ว่าการที่เราไม่รู้สิอาจจะเป็นหลายๆอย่างการแสดงท่าทางกิริยาหรือทุกสิ่งหรือการที่เรามีกระเดือกอยู่ตรงนี้มันก็ทำให้ทุกคนคิดว่าเราเป็นกระเทยนะคะแต่ดิฉันไม่ได้โกรธเพราะว่าดิฉันชอบมากที่จะบอกว่าดิฉันเป็นกระเทยเพราะว่าเดี๋ยวนี้กระเทยไทยสวยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ
ยังกำลังจะพักสาย ยังไม่เลี้ยวซ้าย
ไม่เคยโกรธเลยแต่อย่ามาด่าพ่อล่อแม่หรืออย่ามาด่าถึงอาชีพอันนี้เอาตายนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าจริงๆการเป็นกระเทยไม่ได้ผิดนะเป็นไปเถอะ
กระเทยสวยเยอะแยะเลย
กระเทยใช่เป็นกระเทยคือจริงๆเพศที่3เนี่ยเขามีความสามารถเยอะมากนะเขาพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่าพี่อีกบางทีแล้วเขาก็แบบมีหัวสมองที่จะแบบคิดนู่นคิดนี่ได้
คือทุกเพศมันก็ดีเลวปะปน
ฉะนั้นใช่ ใช่ฉะนั้นแล้วเราอย่าไปบางคนที่บอกกูเกลียดตุ๊ดกูเกลียดทอมกูอยากจะบอกมึงว่าเขาไปขี้ใส่หัวมึงหรอก
คือจะบอกว่ากูเกลียดมึง
อย่าไปเกลียดเขาเพราะว่าเขาไม่ได้ไปทำอะไรให้เราคือบางคนมันเลือกเกิดไม่ได้อะแต่มันเลือกที่จะเป็นได้เขาเลือกที่จะเป็นคนดี เข้าใจปะให้โอกาสคนอย่าดูถูกคนทุกเรื่อง ตอนนี้เราก็มาถึงร้านเจริญชัยการช่างตรงเสาชิงช้าแล้วเนาะ มัวแต่แบบว่าขับรถไปตอบไปด้วย ก็เอาเป็นว่าตอบแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะมาตอบใหม่ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะ โอเคเปล่า แล้วเดี๋ยวเจอกัน แล้วเดี๋ยวเจอกัน